สวัสดีครับ
มันเข้าที่เลยเหรอเข้ากันเลยเลยไม่เล่นเลย
นี่ไง
เฮ้ยเอา มา
อะไรนี่ ช่างเอี๋ยว
บอก
ไหนจ๋าลองจับกล้องให้หน่อยดิ
เจ้า
อะไรเอ่ยใครส่งมาให้
ว่า มีเฟซบ่ เก็ต ยัง
ฟันงี้เลยไหม
อู้มีดใหญ่แท้
อ๋อเออ
อะไรเอ่ย ช่างอาไปเอามาให้เมื่อวาน
อ๋อเข้าใจเข้าใจ เออเออ
ลองแกะดู ลองแกะดู
เออ อันนี้อยู่ไสขนส่งเฮ้านี่บ่ ที่สีนี่คนสีนี่
อู้
โอ้
โขงหอย
หอยหอย
เขา
มาแล้วจ้า
อ๋อ
โอ้
ไอ้ ต้องถ่ายรูปไปให้เจ้าเบิ่งบ่ บ่ได้
โอ้
อ๋อ อ๋อเออ ไงวะ
อู้แน่นปึกเลยอ่ะ
เออเออเห็นในที่
อู่ช่างต้นท่อไอเสียด่านเกวียน
พอดีเลย สติกเกอร์เราข้างหลังมันลอกแล้ว เอาตัวนี้ใส่ เดี๋ยวเราไปใส่รถไถยันมากันครับนี่มาถึงเรียบร้อยครับ
อันนี้อะไรบัวลูกเก่าพี่เอานะ
ตัวนี้ก็ แป้น ไปเชื่อมใส่
อันนี้บัวลูกเก่าพี่เอา ที่มันขาดนะ
ไม่ขาดไม่ใช่เหรอ
มันทำอะไรกูอีกแล้วเนาะทีเดียว <laughs> ทำอะไรอีกแล้วเนาะ
เอาแสดงว่ารูน้ำไม่ต้องใช่ไหม
ต้องอุด
ฮะ
อุด
นี่รูอะไร
ดูน้ำ นี่มันเชื่อม
ไม่ต้องอุดก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องอุดก็ได้ ไม่กระทั่งมันมาเรียกเขาก็ได้
ฮะ
ไม่ต้องก็ได้
ใช้แต่น้ำมัน โอ้แสดงว่าตัวนี้เชื่อมเลยนะนี่ ใช่ไหม
ต้องแล้วแค่ดูว่า
พี่เก๋ไปไหน
อยู่ในห้อง
มาแกะดูครับ ลำบากช่างเออีกแล้ว วันหนึ่งน่าจะเสร็จ
เอามาใส่ไปเจ๋ว ฮัลโหล มีคนมา
อุ๊ย นี่ครับ ปาด อ๋อ แกอุดเลยตัวนี้
เก็บไว้เด้อ ค่าติดตามเอาไว้ในนั้นแหละ
ครับ
เอาใส่ถุงไว้
เก็บไว้ดีๆ เด้อผู้ชาย
ไม่มีใช้แล้ว
ไหนแกอุดแล้ว ไม่ใช่
ท่อหอนเรียบร้อย
ไหน
บินหนีแล้ว
อยู่ในห้องหรือยุงเต็มเลย
ตีกรวยมาให้เรียบร้อย
ใครตี
ใช่ต้นนั่นแหละ
เจ้าของอู่แกใช่ไหมที่นั่งเอาท่อไอ้
อ้วนๆ
ไม่ใช่
อ้วนๆ อ่ะ
สักลาย
ที่สักลายไหม
นั่นแหละ
เออ สักลายนั่นแหละเจ้าของ
เด็กน้อยนั่งเต็ม ลูกน้องเขานี่
ลูกน้อง
ลูกน้องเขาทั้งหมด
ลูกน้องตั้งห้าหกคน
เออ นั่นแหละ มีแต่วัยรุ่น
เร็วเด็กคันหนึ่งไปทำอ่ะ มันรุมแบบ
แป๊บเดียว
ใส่โบไงนะ เขาจูนอะไรได้ไหม เขาทำแต่โบอย่างเดียว
ทำแต่โบอย่างเดียว
คนมาทำเยอะไหม
โอ้ ทำไม่ทันหมดแล้ว
วันวันหนึ่งนะ
ได้แล้ว อันนี้แปลงเทอร์โบ 1.9 ครับ เดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปครับ นี่ได้ของมาเรียบร้อย ขอบคุณช่างอาครับที่ไปเอามาให้ อันนี้น็อตเดิมยังอยู่เลย น็อตสี ต่อไปเดี๋ยวไปร้านช่างเจครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวนี้ใส่กับอะไรวะ บูทไหม ใส่กับบูทใช่ไหม ซื้อบูทมาใส่ใช่ไหม
ใส่ให้ใครนี่
ฮะ
ใส่ให้ใคร
อ๋อ แต่ก่อนเป็นกระปุกใช่ไหม
ใช่ เป็นเมกะ
ใส่รถไถอยู่บ้าน
ตอนนี้เราก็ใส่เป็นบูทเลยใช่ไหม
ใส่รถไถอยู่บ้าน
ถ้าไม่งั้นเราก็อุดไว้ก่อน
ซื้อบูทมาใส่ได้เลย
ลิ้นจี่หมดยัง
มื้ออื่นไปเอาของ
มาอยากแรง
ไปเอา ซิ่งว่ะจ๊ะ
ครับ ได้ของมาเรียบร้อยครับ โบ 1.9 ใส่รถไถ
โลละเท่าไหร่วะ หมดตอนนั้นหมด รู้แต่ว่าหมด 400 อะ เนาะพี่เอ๋เนาะ
อันนี้ต้องเจาะท่อใหม่นะนี่ เจาะท่อออกข้างเลยนะนี่
แค่นี้แหละ แค่นี้แหละของดี
เจาะท่อออกข้างแล้วก็ขึ้นข้างนั้นเลย
ว่านเอามา 70 โลบ่พอ